Cayenne S E Hybrid Coupe เนี่ยหายไปประมาณ 2 ล้านกว่าบาทแล้ว และที่สำคัญรับรถได้เลย คือมันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เป็นเท่าตัวนะครับ คันนี้เวลาขับเรารู้สึกเลยว่า โอ้โห รถมันช่างดีเลยขนาดนี้เนี่ย อุ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกิน มันแรงอ่ะ นี่ก็คือ Cayenne S นะครับ ที่เป็นรุ่นสปอร์ต e-hybrid ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid ประกอบมาเลเซีย ในราคาเริ่มต้นที่ 6,290,000 บาท จะปังจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยอ่ะ คือมันได้อารมณ์เหมือนกับ มันขับดีอ่ะ พวงมาลัยเบาและนุ่มนวลนะครับ แล้วก็คันเร่งเนี่ยเบามาก แต่ว่ารถเนี่ยคันใหญ่มากนะ Cayenne ก็รู้อยู่ว่าเป็น SUV ที่คันใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วคันนี้ก็เป็น Cayenne Coupe นะ หลังคาจะท้ายลาดทำให้รถเนี่ยมันดูเป็น SUV ทรงสปอร์ตนะครับ ก็คันนี้หนัก 2 ตันกว่านะ แต่ว่าขับแล้วรู้สึกว่ารถเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าอัตราเร่งแล้วว่าวิธีการขับเนี่ยเป็นยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่า Cayenne e-hybrid คันนี้เนี่ยเป็นระบบเคลื่อน4ล้อนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ Plug-in Hybrid ก็คือเป็นสามารถจะชาร์จไฟจากข้างนอกบ้านได้ ก็สามารถวิ่งได้ 88 กิโลเมตรนะครับ ในมาตรฐาน WLTP นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับการใช้งานมากขึ้น คันนี้สามารถจะชาร์จ AC ได้อย่างเดียวนะ ที่ 11 กิโลวัตต์ก็ถือว่าเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่างๆก่อนดีกว่า โหมดแรกนะครับ เราปรับที่พวงมาลัยนะ มันจะขึ้นเป็นโหมดนี่ e-power e-power เนี่ยหมายความว่ามันต้องใช้ไฟฟ้าล้วน เวลาเร่งแซงหรือออกตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไฟฟ้าล้วน ยกเว้นเราต้องการกำลังที่มากขึ้นเนี่ยระบบเครื่องยนต์ก็จะเข้ามาช่วยเสริมนะ ระบบ e-power เนี่ยมันจะมีแรงต้านจากคันเร่งเนี่ยต้านเราเข้ามาทำให้เรารู้ว่าอ๋อตอนนี้มอเตอร์ไฟฟ้ามันจะถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ176 แรงม้าเนี่ยมันจะหมดแล้วนะถ้าเกิดเราทะลุเหยียบลึกเข้าไปอีกเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับแต่ว่าการใช้งานของผมเมื่อกี้ที่วิ่งมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมไปไม่ถึงตรงนั้น คือด้วยความที่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันลูกใหญ่นะอัตราเร่งมันก็ดี เราเหยียบเล็กๆน้อยๆเนี่ยรถมันก็วิ่งตัวปลิวเลยนะครับไม่ว่าเราจะตั้งใจแซงแบบตั้งใจแซงเร็วๆเลยนะผมว่ามันก็เครื่องยนต์ก็ยังไม่ติด คือกำลังมันดีพอสมควรนะครับ อันนี้คือโหมด e-power เนาะส่วนโหมดต่อไปนะครับบิดปึ้งเป็นโหมดไฮบริดโหมดไฮบริดเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโหมด e-power นะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีแรงต้านแล้วนะครับมันจะไม่มีแรงต้านแล้วพอไอ้คันเร่งเนี่ยมันจะเบาเลยเราเหยียบเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นรถคันนี้มันจะเลือกเองว่าจังหวะไหนเนี่ยเครื่องยนต์จะติด แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คล้ายกับ e-power อย่างที่บอกตอนแรกก็คือมันจะพยายามใช้ไฟฟ้าให้หมดก่อนนะมันใช้ไฟฟ้าให้หมดก่อน ซึ่งเราขับมาจนถึงนครนายกเนี่ยตอนนี้ 45 กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์เริ่มติดแล้วเราวิ่งความเร็ว100กว่าเนี่ยในโหมดของไฮบริดเนี่ยเครื่องยนต์เริ่มติดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ดับไปแล้วเห็นไหมมันจะเลือกเองว่าจังหวะไหนเนี่ยมันควรจะใช้ เครื่องยนต์มาช่วยหรือจังหวะไหนที่เราจะ ใช้ แบตเตอรี่อย่างเดียวอันนี้คือโหมดไฮบริดซึ่งเป็นโหมดที่ขับรถทั่วไปเนี่ยก็สามารถเลือกโหมดนี้ได้นะครับ ส่วนโหมดต่อไป นี่สำหรับคนชอบสปอร์ตครับมาแล้วเป็นโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีตัว suspension เนี่ยมันจะค่อยๆลดความสูงของรถลงมาด้วย ระดับหนึ่งนะโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะปรับพวงมาลัยให้กระชับขึ้นนะครับโหมดสปอร์ตขึ้นมาเนี่ยเครื่องยนต์จะติดตลอดเวลา 500 กว่าแรงม้าเนี่ย โอ้โห มันรออยู่ที่เท้าเราแล้ว เราเหยียบเท่าไหร่ก็ไปตามนั้น ตอนนี้เราวิ่งอยู่ประมาณ 90 กว่านะครับ ตามกฎหมายกำหนดนะ ตอนนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 2,000 รอบนะ ในความเร็วประมาณ 90 ก็ถือว่าโอเคอ่ะไม่มากไม่น้อยเกินไป อัตราเร่งเนี่ยมันก็ตอบสนองระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้response เร็ว ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Sport Plus นี่ รอบขึ้นมาโชว์เลยเห็นป่ะสมมติเราเป็นโหมดสปอร์ตธรรมดาอยู่ รอบอยู่ประมาณ 2,000 นะ พอเราปรับเป็น Sport Plus เนี่ย รอบจะตีขึ้นมาทันที ปึ้ง นี่เพื่อมารอ เขาเรียกว่ามารออยู่ในจุดที่ ความแรงบิดสูงสุดนะครับของเครื่องยนต์ดังนั้นเวลาเรากระแทกคันเร่งเนี่ยมันก็พร้อมทำงานตลอดเวลา แล้วก็suspension เนี่ยก็จะลดลงอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ โช้คเนี่ยที่เป็น ถุงลมเนี่ยมันก็จะมีการปรับเซตให้มีค่าแข็งที่สุดนะฉะนั้นพวงมาลัยก็จะตอบสนองได้เร็วเนี่ย โอ้โห มันแบบปี๊ดปาดมาก เนี่ยปุ๊บ โอ้ โห อุ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกิน โอ้ยมันมาก <laughs> เอาล่ะไอ้ทุกครั้งที่เราปรับนะ เป็นโหมดอะไรนะครับ มันจะขึ้นเป็นไอคอนเล็ก ๆ ให้ เราสามารถจะเลือกได้ว่าเราอยากได้ช่วงล่างเนี่ย suspension แบบไหนแบบธรรมดา หรือว่าแบบ normal หรือว่าแบบสปอร์ตนะครับ มันก็เลือกได้จากจอตรงนี้เลย ก็เป็นอะไรที่ช่วยอำนวยความสะดวกเนาะไม่ต้องเข้าไปฟังก์ชัน คือทุกฟังก์ชันทุกโหมดเนี่ย เราสามารถจะเลือกช่วงล่างได้ถามให้ดูนะ ว่าเราเลือกเป็นไฮบริดปึ้งขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้น แล้วมันสามารถจะเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นแบบ auto เป็นแบบ e-charge ตลอดเวลาหรือว่าโฮไว้ก่อน แล้วก็ suspension ก็เลือกได้สมมติ แล้วจาก e-power เนี่ยเราสามารถจะเลือกช่วงล่างได้นะว่าจะเอาแบบสปอร์ตธรรมดาหรือ Sport Plus หรือ normal นี่ แล้วถ้าเราเลือกมาโหมดไฮบริดเนี่ย มันก็สามารถจะเลือกแบบช่วงล่างได้ แล้วก็เลือกระบบการชาร์จไฟได้ด้วยจากข้างบน อะไรแบบนี้ จะเลือกแบบ auto แบบชาร์จตลอดเวลาหรือแบบโฮชาร์จไว้ก่อนก็ได้นะ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เขาเสริมมาของการขับคันนี้ โอ้ยหน้าจอสวยว่ะ โอ้โห ใครมันรดน้ำเนี่ยเดี๋ยวรถเลอะหมด เอาเนี่ยหน้าจอมันปรับได้หลายแบบนะมันเป็นดิจิตอลล้วน จริงๆอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ชอบความแบบดั้งเดิมของมันมากกว่า ก็จะเป็นแบบเป็นเข็มอ่ะ มันได้ลมกว่า แต่ว่ามันก็พยายามจะทำเลียนแบบเข็มเหมือนกันนะ นี่สำหรับคนแบบชอบกิน clean คือในนี้มันก็จะเป็นแบบ clean หมดเลยนะ แล้วก็จะมีความเร็วขึ้นมาข้างบนนิดนึง ให้รู้ว่าตอนนี้วิ่งเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็ดูแบบทันสมัยดี ต้องบอกว่าช่วงล่างเขาเป็นแบบ two chamber two valve นะครับ คืออย่างนี้มันเป็นเขาเรียกว่าระบบ เทคโนโลยีใหม่ดีกว่าของ Porsche ปกติแล้ว Porsche เนี่ยเขาจะเป็นถุงลมอยู่แล้ว โดยเฉพาะที่เป็นระดับ Cayenne ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถุงลม รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีถุงลมอยู่ข้างล่าง สมมุติว่าตรงนี้เป็น suspension แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นถุงลม นะครับ เวลามันจะทำให้มันแข็งให้มันอ่อนตามแบบแล้วแต่เลย แล้วแต่การขับขี่ สามารถเลือกโหมดได้ต่างๆ ก็จะแข็งไม่แข็งอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมี chamber สองอัน คือด้านบนด้วย แล้วก็ด้านล่างด้วย เมื่อก่อนด้านล่างอย่างเดียวนะ ตอนนี้เป็นด้านล่างด้านบน ฉะนั้นมันก็จะช่วยให้หนึ่งเลย มันจะทำงานได้เร็วนุ่มนวล แล้วก็มีความ firm แข็งมากขึ้น ฉะนั้นคือมันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เป็นเท่าตัวนะครับ คันนี้เวลาขับเรารู้สึกเลยว่า โอ้โห รถมันช่างดีเลยขนาดนี้เนี่ย อัตราเร่งเขาเคลมไว้ว่า 4.7 วินาที 0 ถึง 100 จริงๆผมก็ไม่เชื่อนะ เพราะว่าตัวถังมันใหญ่มาก แล้วก็น้ำหนัก 2 ตันกว่า แต่เมื่อกี้ลองแล้ว แต่ว่าไม่ได้นับนะ แต่แค่กดออกมารู้สึกว่า โอ้โห มันแรงอ่ะ มันน่าจะเป็นไปได้ 4.7 วิ ซึ่ง มันเร็วกว่าตัวก่อนอีก เร็วกว่าอีกนิดนึง ก็ แจ๋วมากๆเลยอ่ะสำหรับคันนี้ เริ่มชอบแล้วอ่ะ โอ้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่า อะไรที่ทำให้รถคันนี้ได้รับความนิยมและกลับมาดูคันนี้มากขึ้น เอาละครับ โอ้โห ขับดีมากๆเลย เรามาดูภายนอกกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเท้าความนิดนึงก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะ คนไทยนะ เวลาเราจะซื้อ Cayenne เนี่ย เราจะต้องมาเราซื้อในราคา base นะครับ ในราคาเริ่มต้นที่เขาให้มา เป็นรถเปล่าๆนะ ออปชันก็จะมีไม่เยอะ ฉะนั้นเวลาคนซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยากได้ออปชันที่มันแบบเต็มเหมือนออปชันเมืองนอกนะ เราก็เลยต้อง config เขาเรียกออปชันเพิ่มเติมเพิ่มไฟเปลี่ยนเป็นไฟตัวใหม่ล่าสุดล้อแม็กหรือภายในหรือออปชันอื่นๆที่เราอยากได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีราคาหลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งการจองไปใช่ไหมคราวนี้เราต้องรอประมาณ 6 เดือนเป็นอย่างน้อยนะในการรับรถเนี่ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นปีเลยในช่วงโควิดเนี่ยบางคนถึง 2 ปีนะครับในการรอรับรถฉะนั้นคนที่อยากซื้อ Cayenne เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะไปซื้อได้เลยนะเราก็ต้องใช้เวลาในการรอเพื่อเป็นเจ้าของมัน ทีนี้ตอนนี้ปอร์เช่ประเทศไทยเนี่ยเขามี เขาเรียกมีออปชันเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากได้ Cayenne ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปกติแล้ว Cayenne เนี่ยจะประกอบที่ยุโรปนะในสโลวาเกียนะในเมืองที่ส่งมาขายบ้านเรานะครับ ส่วนตอนนี้เขามีงานประกอบที่มาเลเซียด้วยประกอบ 2 รุ่น คือเป็น Cayenne แบบ base เลยที่มีขายเฉพาะมาเลเซีย อีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ก็คือนี่เลย Cayenne S E-Hybrid Coupe ซึ่งขายเฉพาะในประเทศไทยที่มาเลเซีย ประกอบมาเลเซียก็จริง แต่ว่าไม่ได้ขายมาเลเซียขายเฉพาะประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมออปชันมากมายเลย และที่สำคัญนะครับ ราคาเดี๋ยวเท้าความเรื่องราคาก่อน ปกติแล้ว ถ้าเป็นสเปคนี้เลยคือ Cayenne S e-hybrid Coupe เนี่ยที่นำเข้าจากสโลวาเกียหรือยุโรปเนี่ยราคาเริ่มต้นเลยอยู่ที่ 7,890,000 บาทนะครับ และยังไม่พอนะ ยังไม่ได้ออปชันเท่ากับคันที่ประกอบมาเลเซียเลย คันนี้ประกอบมาเลเซียนะ มีราคาอยู่ที่ 6,290,000 บาทเท่านั้นเอง ก็คิดคร่าวๆเนี่ยลดไป1.6 ล้านแล้วใช่ไหมแล้วยังไม่พอนะ ยังมี ปอร์เช่ประเทศไทยเนี่ยยัง config ออปชันเพิ่มเติมเข้ามามูลค่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันเกือบเกือบ600,000 บาทนั้นรวมๆกันแล้วเนี่ย ถ้าซื้อ Cayenne S E Hybrid Coupe เนี่ยหายไปประมาณ 2 ล้านกว่าบาทแล้ว และที่สำคัญรับรถได้เลยรอประมาณสักไม่เกินเดือนนะครับ รับรถได้เลย แล้วเราสามารถจะเลือกสีได้ด้วย แต่ไม่สามารถที่จะ config option ได้เหมือนกับตอนที่เป็นสเปคเดิมที่นำเข้าจากสโลวาเกียหรือยุโรปนะครับ ก็จะถือว่าโอเคเลยหายไป 2 ล้านแล้วกับออปชันที่ให้มา ผมถือว่าดีมากๆนะออปชันที่เขาให้มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าออปชันนั้นมีอะไรบ้างแล้วรุ่นที่มาขายบ้านเราไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มาจากมาเลเซีย หรือรุ่นที่มาจากยุโรปสโลวาเกียเนี่ยก็จะให้ไฟที่เป็น Matrix LED แบบนี้มาให้แล้ว ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะ ก็จะเป็นไฟแบบ LED สีเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะให้ความสวยงามไม่ต้องซื้อเพิ่ม ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยอยากจะได้ที่เป็นไฟอย่างเงี้ยต้องเพิ่มประมาณ150,000นะครับ อันนี้ก็มีมาให้เลยแล้วก็ที่เหลือเนี่ย อันนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะ minor change มาแล้วนะครับ กันชนหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยใหม่ก็จะทำให้รถมันดูแบบเฮ้ยมันดูเท่มันดูสปอร์ต คือ Cayenne ยุคใหม่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย Cayenne จะคันใหญ่ เวลาเราเห็นแล้วหูคันมันเริ่มเลย แต่ว่าตอนนี้ Cayenne เขาพยายามทำให้รถมันเล็กลง มองแวบๆเนี่ยตอนแรกนึกว่า Macan นะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือ Cayenne มีการออกแบบให้มันเพรียวลงอะไรที่มันหนาเขาก็จะทำให้มันแบบลู่ลมขึ้น เออเลยทำให้รถมันรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็กระชับขึ้น ตรงนี้นะครับมีการตกแต่งที่เป็น gloss เนี่ยอันนี้คือมากับรถเลยนะครับกระจังหน้าใหม่เป็น gloss แบบนี้ แล้ว gloss เนี่ยไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะ ก็มาถึงนี่เลยกระจกมองข้างแล้วก็ตรงนี้เป็นเสากระจกเนี่ยก็จะเป็น gloss หมดนะครับ ก็ให้ความรู้สึกว่ามันสปอร์ตเนาะ แล้วสิ่งสำคัญที่ปอร์เช่ประเทศไทยเขา config มาแล้วว่า ถ้าเป็นรุ่นประกอบมาเลเซียเนี่ย จะต้องให้มาแบบนี้นั่นคือล้อครับ เป็นล้อขอบ 20 นิ้ว สีเทาแบบนี้สวยงามแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมถ้าเป็น Cayenne S เนี่ย S เนี่ยมันบ่งบอกถึงความแรงนะครับของ Cayenne ฉะนั้นเบรกก็ต้องเป็นเบรกที่ใหญ่ขึ้น สีแดงเนี่ยบ่งบอกว่าเป็น Cayenne S นะครับ เบรกให้มาเป็น 6 pot นะครับ แล้วก็มี ดิสเบรกเนี่ยอยู่ที่ 410 นะมิลลิเมตรก็ใหญ่เต็มซุ้มเลย 20 นิ้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ขอบข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเนาะ แต่ว่าหลายๆคนบอกว่า เอ้า ขอบ 20อะดูมันเล็กไปสำหรับ Cayenne อยากจะอัปเกรดในรุ่นที่ประกอบที่มาเลเซียทำได้ไหม ต้องบอกว่าทำได้ครับ แต่ว่าราคาแพงมากๆนะ ผมดูมาแล้ว ถ้าเป็นขอบ 21 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาท แต่ว่า 400,000 เนี่ยไม่ได้รวมว่าแม็กอย่างเดียวนะ มันมีแม็กมียางแล้วก็มีการตกแต่งชุดชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นสีที่เดียวเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย คือทาง Porsche เนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนแม็กของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวเนาะเขาก็จะดูว่าสไตล์ไหนที่มันเข้ากับรถ นั้นชิ้นสีดำอันนี้เขาก็ต้องทำด้วย ถ้ารวมๆกันเนี่ย ล่อไป 400,000 โอ้โห ใช้ได้เลย ส่วนอีกคนบอกเฮ้ย 21 นิ้วดูน้อยอะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยใช้ 22 นิ้วตลอดเลย22 นิ้วก็มีบวกอีก 500,000 กว่าดังนั้น ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าอยากจะได้แบบไหน อันนี้ก็เป็น option เพิ่มแต่ถามผมนะ ผมว่า เนี่ย 20 นิ้วอะลงตัวแล้วขับก็นุ่ม เพราะว่าแก้มยางมันมีความหนาที่กำลังดีเนาะขับเนี่ยโคตรสบายคุณผู้ชมอ่ะออกมานี้เป็นโลโก้ e hybrid เนาะ ด้านข้างเนี่ยก็สไตล์นี้นี่คูเป้เป็นแบบนี้หลังคาเป็นหลังคาแก้ว นะครับ แล้วก็นี่ด้านหลังนะก็จะมีเบรกเหมือนกันเป็น4 pot แล้วก็ ดิสเบรกเนี่ยอยู่ที่ 365 นะครับ ก็ถือว่าเล็กกว่าข้างหน้านิดนึง แต่ว่าก็โหเบรกได้ดีเลย ด้านหลังก็คล้ายๆกับ Cayenne ปกติเนาะก็ไฟจะลากยาวจากซ้ายไปขวาแบบนี้ มีโลโก้ Cayenne S แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเตะเปิดได้ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ถ้าเป็น Cayenne S เนี่ย ตอนแรกผมก็เฮ้ย มันไม่มีที่ปัดน้ำฝน นี่รถจีนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผมก็พยายามดู ที่ปัดน้ำฝนอยู่ไหนเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีจริงๆคุณผู้ชมเขาบอกว่า Porsche เนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วว่ารถสไตล์คูเป้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เวลาฝนตกนะ มันเกิด turbulence ปั่นป่วนเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ปกติแล้วรถซีดานเนี่ย มันก็จะกระจกหลังก็จะไม่ค่อยเปียกอยู่แล้ว เขาออกแบบแบบตรงนี้ให้ลมเนี่ยมันผ่านช่องนี้นะครับ ลงมารีดน้ำตรงนี้ทำให้ตรงนี้ไม่เปิดนะเขา เคลมไว้แล้วว่าไม่เปิดเนาะลองเอาไปใช้เนี่ยลองดูว่าเปิดหรือเปล่า คันนี้ให้เป็นท่อคู่มานะครับ จากโรงงานเลยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น standard เนี่ยมันจะเป็นข้อแบบ มันจะไม่ช่องนึงเนี่ยมันจะใหญ่แบบนี้เป็นเหลี่ยมๆนะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา ท่อคู่แบบนี้ต้องจ่ายตังค์เพิ่มประมาณ 70,000 นะอันนี้ก็ให้มาด้วย เป็นไงเท่าไหร่แล้วเนี่ยรวมๆกัน เดี๋ยวเราค่อยคิดทีเดียวดีกว่า ไปดูด้านในกันครับ เอาล่ะคุณผู้ชมความเจ๋งมันอยู่ด้านในครับต้องบอกว่าคันนี้ภายในเป็นสีดำเนาะรุ่นที่ประกอบมาเลเซียเนี่ยเขามีด้วยกัน2ให้เลือกด้วยกัน2โทนหนึ่งคือเป็นโทนดำแบบคันนี้นะครับอีกโทนหนึ่งจะเป็นดำสีแดง สีแดงเนี่ยก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นแดงแล้วก็ trim ด้านล่างจะเป็นแดงข้างหลัง เฉพาะเบาะข้างหน้านะเฉพาะตรง front หน้าเนี่ยจะเป็นสีแดงอะไรแบบนั้น ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็น Cayenne S e-Hybrid Coupe รุ่นที่นำเข้ามาเนี่ยจะต้องถ้าอยากได้ option เดียวกันนะจะต้องจ่ายเพิ่ม 270,000 นะครับ แพงไหม270,000เนี่ยเบาะแบบเนี้ยแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ที่ประกอบที่มาเลเซียเนี่ยก็ มาให้เลยถือว่าแถมให้เนาะแล้วก็เนี่ยโลโก้ที่อยู่ฝังอยู่หัวหมอนเนี่ยก็มีมาให้ด้วย เอ๊ผมก็งงนะทำไมเขา บอกปอร์เช่ทำไมเขาไม่ทำให้เนาะต้องเสียตังค์270,000ถึงจะมีอะไรแบบนี้เนาะ ก็ เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของปอร์เช่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้ก็คือแป้นเหยียบสแตนเลสนะครับ ก็เขาบอกว่าเฉพาะรุ่นที่ประกอบมาเลเซียเนี่ยถึงจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอม smoke นิดนึงนะ เป็นสีเฉดนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะ รุ่นประกอบมาเลเซีย แต่รุ่นที่ประกอบนอกเนี่ยมีไหมมีเหมือนกันแต่ว่าคนละสีอ่ะอันนี้ก็กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะเรามานั่งด้านในกันหน่อยดีกว่าครับ ข้างใน นี่เหยียบเบรกปุ๊บกดสตาร์ทปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวาเนาะต้องบอกว่ามองดูเนี่ยทุกอย่างมันก็คือ Cayenne S E-Hybrid Coupe เนาะแต่จริงๆแล้วอะรายละเอียดที่ซ่อนมา ซึ่งทาง Porsche ประเทศไทยเนี่ยเขา config มาก็มีเพิ่มหลายอย่างนะหนึ่งเลย พวงมาลัยครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นทรง GT ก็จริงนะ แต่ว่าคันนี้เป็น GT ที่ยังไม่เต็มระบบเท่าไหร่ ถ้าเป็น GT ที่เพิ่มตังค์เนี่ย เขาก็จะมีที่มากกว่านี้นะ คือมันมีหลายทรง มีแต่ทรงเริ่มต้น ทรงนี้นะครับ แล้วก็ทรงที่แพงกว่านี้ มันก็จะมีการแตกต่างเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้เหมือนกันเลยนะสามก้านเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ปุ่มปรับไดตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย อันนี้ก็ให้มา แบบนี้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว คือ มากกว่าตัว standard หน่อยหนึ่งนี่ให้มา 2 ที่มีต้องเพิ่มเงินที่เขาเพิ่มมาให้ก็คือ cruise control ปกติแล้วเวลาเราขับเนี่ยเขาให้ระบบ cruise control มาให้เนาะ แต่ถ้าจะเป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยสำหรับ Porsche Cayenne S E Hybrid Coupe จะต้องเพิ่มเงิน 100,000 บาทครับ นี่การนี้เลยเพิ่ม 100,000 ระบบมันก็มีมาให้นะ แต่ต้องจ่ายเพิ่มไม่งั้นก็ไม่ได้อะอะไรกันเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เขามีนาฬิกามาให้นะครับ จริง ๆ แล้วในนาฬิกาเนี่ยมันมีอยู่แล้วในรถ Porsche ทุกรุ่น ที่เขาบ่งบอกถึงความคลาสสิกอะไรของเขานะครับ แต่อันนี้มันเป็น Porsche Design ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้ Porsche Design แบบนี้คุณต้องเพิ่มเงินเพิ่มอีก 73,000 โอ้โห ถึงจะได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันทุกอย่างอะไรก็สามารถทำได้เหมือนเดิมนะ ถ้าไม่เพิ่มตังค์ก็ทำได้เหมือนเดิม แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่มเงินอีก 73,000จะได้ดีไซน์แบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ให้ก็ดีนะครับ มีมาให้ก็ดี อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขามีมาให้สำหรับคนที่เอาใจสายควันโดยเฉพาะ นี่ก็คือตัวจุดบุหรี่นะเอ๊ะตัวจุดบุหรี่ อันนี้เพิ่ม 4,000 บาทนะครับ นี่เพิ่ม 4,000 บาทได้ที่เขี่ยบุหรี่แบบนี้ ต่อมานะครับ ระบบแอร์เนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มเงินอีก 30,000นะ เพิ่มทำไมใช่ไหมเพิ่มระบบนี้ครับ Air Quality เป็นระบบเขาเรียกว่า กรอง PM 2.5 แล้วก็เป็นระบบไอออนลบนะ เวลาแบบมี ไอออนที่อยู่ในอากาศเนี่ย มันจะ ตกลงด้านล่าง เนี่ยมันสามารถวัดภายนอกภายในได้ PM 2.5 อยู่ที่เท่าไหร่ยังไง เพิ่มอีก 30,000 นี่ก็มีมาให้ มีอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้เพิ่มนะ แต่เขามีมาให้นะครับ คือเบาะเนี่ยจะปรับได้ 14 ทิศทางเลยนะ 14 ทิศทาง ซึ่งเยอะมากๆ มีอ่ะปกติทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 8 ทิศทางอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเพิ่มอีก 2 ทิศทางคือเบาะตรงเนี้ยมันสามารถจะยืดได้ นะ8 9 10 แล้วก็ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันดันได้อีก 4 ทิศทาง 41 12 13 14 ประมาณนั้น ก็ลองมานั่งดูมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ลำโพงคันนี้ก็จะเป็นลำโพง Bose มีอยู่แล้ว อันนี้ standard ก็มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าดี เออมันก็ควรจะให้อะไรที่แบบดีๆบ้างนะ เราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่าว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับไป ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ตรงนี้ก็เป็นลำโพง Bose เนาะ ก็เหมือนกันกับ e-hybrid Coupe ทุกรุ่นเนี่ย ถ้าเป็นคูเป้ก็จะสไตล์นี้นะครับ คือหลังคาเนี่ยมันจะลาด คือมันจะเตี้ยกว่ารุ่น Cayenne ธรรมดาที่หลังคาสูงด้านหลังนะครับ แต่ว่าเขาก็จะเว้าตรงนี้ให้นะ เว้าให้นิดนึง แล้วก็ต้องมีแอร์ตรงเสา B มาให้ นี่ แล้วก็มีแอร์ตรงกลางมาให้ อันเนี้ยแอร์นี่มีปรับได้ 4 โซนนะครับ คือคนนั่ง 4 ตำแหน่งเนี่ย เลือกได้หมดเลยไม่เหมือนกัน แล้วก็ที่เขามีมาให้ อันนี้ที่ผมชอบนะ ก็คือม่านไฟฟ้าครับ นี่ยังไงเป็นไฟฟ้า ก็จะมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลย แล้วก็ที่มีมาให้คือเบาะเนี่ยสามารถจะปรับได้เนาะ ปรับวิธีการปรับก็คือมันจะมีที่จับอยู่ตรงนี้ แต่เป็น manual นะไม่ไฟฟ้า ก็จะมี เนี่ยโหนี่ใครจะมานั่งไหนนั่งตรงใช่ ก็ อันนี้คือเอนสุดแล้วอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็พับได้ 60-40 มีที่เท้าแขนให้ แบบนี้ก็จะวางแก้วน้ำได้ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมี ISOFIX มาให้ เนาะนี่ก็เป็นเราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่า ด้านท้ายไป โอ้ลืมบอกไปอย่างครับ ประตู soft close นะ นี่ดูดมาให้ 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้าย kick sensor ถามว่าตกใจอะไรไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น อันนี้ก็มีมาให้นะครับ ก็เป็นไฟฟ้า ก็ตรงนี้ก็จะมีแบบ ปิดแล้วล็อกเลยนะ กับปิดธรรมดา อันนี้ก็ปกติก็มีมาให้ ด้านหลังก็สไตล์คูเป้นะครับ มันก็จะไม่ได้กว้างมาก เพราะว่ามันจะเน้นแบบ เน้นความกว้างแต่ไม่เน้นความสูงนะ ตามสไตล์คูเป้ ก็มีที่บังม่านบังแดดมาให้นะครับ เอาออกได้ ข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ไม่มียางอะไหล่เนาะ ก็ มันจะเป็นอันนี้เป็นชุดลำโพง Bose นะ เป็นแบบ bass box อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมี emergency มันก็คือ ชุดปะยางอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่คันนี้นะครับเขามีความจุอยู่ 25.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนาะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับรถที่เป็น plug-in hybrid นะครับ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกมันวิ่งได้ 88 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP เนาะ ก็เป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงความจริง แล้วก็ที่สำคัญตามสไตล์ของ Cayenne เนาะ มันก็ต้องมีระบบนี้ครับ ระบบที่เวลาสมมุติว่าเราอยากจะยกของหนักใช่ไหมอยากให้ตรงนี้มันต่ำลงก็สามารถกดตรงนี้ได้ นี่ เป็นไง นะ อันนี้ก็เป็น option ที่มีทุกรุ่นมีมาให้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Cayenne S E-Hybrid Coupe คันนี้ รุ่นประกอบมาเลเซีย ต้องบอกว่าด้วยราคาด้วยออปชันที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆนะ เพราะว่าราคาที่เทียบกับรุ่นที่ก่อนที่จะประกอบมาเลเซีย คือนำเข้าจากสโลวาเกียเนี่ยราคาต้องเพิ่มเงินถึง2ล้าน2นะครับรวมออปชันที่เลือกนะ ถ้าไม่เอาออปชันตามนี้ก็เพิ่มล้าน6นะครับคันนี้เนี่ยให้มาขนาดนี้ราคาหายไป ถ้ารวมออปชันแล้ว2ล้าน2แสนบาท ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถที่จะรับรถได้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอถึง 6 เดือนถึง 1 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่อยากได้ Cayenne ทรงคูเป้แบบนี้ หรือว่าสำหรับคนที่อยากได้ปอร์เช่เป็นคันแรกนะ ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจมาก ถือว่าเป็นราคาดีที่สุดเท่าที่ Cayenne คูเป้เคยทำมาเลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์รหัส S เป็น Cayenne S ก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่แรงพิเศษนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่แรงกว่ารุ่นที่แล้วนะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นขนาด 3,000 ซีซี V6 นะครับ ก็ ถือว่าแรงสมควรนะ แรงม้าของเครื่องยนต์อยู่ที่ 353 แรงม้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า คันนี้เป็น plug-in hybrid อย่าลืมว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขาตัวใหญ่พอสมควร 176 แรงม้า รวมกันแล้วเนี่ยคันนี้ให้กำลังสูงสุดถึง 519 แรงม้า เขาบอกว่าทุกทะยานนะจาก0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ 4.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ คือความเร็วสูงสุดของเขานู่นทะลุไปถึง 263 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวอร์วังมากสำหรับใครที่ใช้คันนี้เนี่ยแล้วอยาก save น้ำมัน คันนี้ก็ให้ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ plug-in hybrid เนาะสามารถจะเสียบชาร์จที่บ้านได้ ถึง 25.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะ ก็เขาเคลมว่า 88 กิโลเมตรนะ แต่ว่าผมว่าเท่าที่ลองเนี่ย ผมว่าอาจจะวิ่งได้ประมาณต่ำ 80 70-80 เนี่ยยังพอได้อยู่ ก็ถือว่า save ไปเยอะนะสำหรับการใช้งานในเมืองวันนึงเนี่ย เราอาจจะวิ่งไม่ถึง 80 โลหรอกเนาะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องการประหยัดน้ำมันแล้ว ราคาที่ถูกลง แล้วก็ความสวยงามที่สามารถจะเลือกได้ ตัวถังคันนี้มีด้วยกันอยู่ 3 สีนะ ก็มีสีขาวที่เรามานะ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีฟ้า เป็นเงินฟ้านะ ออกฟ้าๆนะครับ ก็เงินฟ้าเนี่ยก็จะมีมาให้ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะ และที่สำคัญคันนี้สามารถจะรับรถได้เลย ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไป โอ้โห มันมีแต่ข้อดี ก็ทำให้ตอนนี้คนที่เคยมองปอร์เช่ เคยอยากจะสัมผัสปอร์เช่ มีโอกาสสัมผัสได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปดูที่โชว์รูม AAS ที่ตรงแถวๆดอนเมืองได้นะครับ เข้าไปลองขับ เข้าไปลองนั่งดู เขาจะมีคนต้อนรับอยู่เยอะมาก แต่ช่วงนี้คนเยอะหน่อยนะ อาจจะต้องเข้าไปต่อคิวนิดนึง โอ้โห ยังไงนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Auto Info ให้เราด้วยนะครับ เราจะมีรถที่น่าสนใจแบบนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ